ตากิน
อนุนาท่า
อ่ะลูกหล่ะ
อนุนา
ตา
ฮะ
นุนาถือให้ตา
ค่ะ เดี๋ยวเองเลย
ครับสวัสดีครับวันนี้ตาชาญก็มาแวะคุยกับ
เฟื่องบุญชูค่ะ
เฟื่องบุญชูนะครับ
ค่ะกับนูนา
ขอแนะนำช่องของเฟื่องบุญชูด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับคือวันนี้ก็เป็นประเพณีอีกประเพณีหนึ่งนะครับ ที่ช่องของเฟื่องบุญชูนะครับก็ทำนะครับตาก็เลยมานั่งคุย โอ้ถอดหมวกกันเด้อ
เป็นประเพณีแซนโดนตาค่ะตาแซนโดนตา
เออ ครับ โอ้แซนโดนตาแซนโดนชา
ค่ะ แซน
แซนโดนตา
ค่ะ
โอ้เพิ่งเคยได้ยิน
โดนนี่ก็แปลว่าโค่นเง่าศักราชอะไรอย่างนี้นะบรรพบุรุษอะไรตระกูลเงี้ยนี่ทางบ้านหนูเขาก็จะจัดวันนี้เป็นวันไหว้ค่ะ
โอ้วันนี้เป็นวันไหว้
ค่ะไหว้บรรพบุรุษ ช่วยกันไหว้ทั้งวันค่ะ
ไหว้ทั้งวัน
พอค่ะพอช่วงบ่ายก็ประมาณ3 โมงนะคะก็เตรียมตัวที่จะส่งบรรพบุรุษคืนให้เขาไปอยู่ภพภูมิของเขาคืน และพอวันพระก็จะเรียกให้เขามารับบุญรับกุศลเราทำบุญส่งไปให้อีกค่ะ
เดี๋ยว สิเด็กห่าง
ค่ะ
เหมือนกับประเพณีทางแถวเราทำสังฆทานทำนองนี้
ใช่ประดับดินไหมพ่อคล้ายๆกันไหมคะ
ข้าวประดับดิน
ใช่ไหมคะ
ข้าวสากก็ได้
เนาะใช่
ข้าวสากก็ได้ครับประดับดินก็ได้
ค่ะนั่นแหละสไตล์แบบนั้นค่ะจริงๆหนูจะห่อข้าวต้มแบบใบมะพร้าวคล้ายๆลูกโยนค่ะแต่ทีนี้ใบมะพร้าวไม่มี <laughs> อร่อยไหมคะตา
ผมก็จะมากินที่เบิร์ดแซ่บเลย <laughs> มันแซ่บเนาะ
แซ่บเนาะครับตาเนาะ
ไม่ให้หนูห่อใหม่นะคะตาเดี๋ยวหนูจะเอาไปให้แต่อันนี้หนูทำน้อย
แซ่บครับ ครับขอบคุณนะครับ
<laughs> ทำน้อยก็เลย แจกไม่ทั่วถึง
เห็นทุกวันเวลาตามากับพระ
ค่ะ
แต่ตาก็ยัง ใครเนาะแล้วอยู่ก็อยู่ช่องไหนเขาถ่ายช่องไหนเนาะ
<laughs>
ช่องไหนเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ที่นี้ตาก็รู้เลยแล้วเฟื่องบุญชูนะครับ
ค่ะเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ
ครับเฟื่องบุญชู Channel
ค่ะ
เดี๋ยวตาก็จะได้เข้าไปดูของช่องของเจ้าหนูนะครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แล้วก็อะไรก็ มีคนให้ตาเวลาตาขึ้นไลฟ์ก็มีคนว่าฝากช่องหนูหน่อยครับตา
ค่ะ
ตาก็ฝากไว้ช่วยดันช่องนั้นบ้างช่องนี้บ้างนะ
ค่ะ ค่ะโอ้ดีแล้วค่ะตา
ช่วยๆกันดูนะครับ
ค่ะ
นี่ตาก็เพิ่งรู้จัก
ค่ะ
ครับขอบคุณข้าวต้มมากก็อร่อยนะ
เมื่อเช้าหนูก็เอาใส่บาตรอยู่ค่ะ
ปกติ ตาก็ไม่ค่อยได้เข้ามานั่งเท่าไหร่เนาะตามีแต่ผ่านไปผ่านมา
ค่ะค่ะ ผ่านไปผ่านมา
ครับ
เมื่อเช้าก็ได้ใส่บาตรเมื่อเช้าเอาใส่บาตรอยู่ค่ะ พอแล้วก็ใส่บาตร
วันนี้สงสัย อะไร
ค่ะ
สงสัยเจอคำชม
<laughs>
<laughs> เจอคำนูนาชม
หนูนาชมว่ารอใช่ไหม
แม่ตา ไม่หล่อแบบนี้โอ้ก็เลยแวะ
<laughs>
มาถามโอ้ยสงสัยอยู่
หนูนาชม
หนูว่าจะชมตั้งแต่อยู่บนถนนแล้ว
โอ้ยหนูดูตาตั้งแต่แรกๆหนูก็ว่า
หนูก็มองอยู่เอ๊ะ
ตา
ใช่
ตานี่
พูดตลกไปนะครับ
สมัยหนุ่มๆมันคงหล่อ
ใช่ตาหรือเปล่า
ตา
มากเลย
วะหนูคิดอยู่
ก็ ไม่หลงตัวเองในขนาดนั้นนะ
หนูอยากจะบอกว่าหนุ่มบ้านไหนมาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
อืม
ชะลอชะลออยู่หนูคิดอยู่โอ้ย
แต่เห็นตาแรกๆนะ
นะ
เห็นรอยยิ้มจำได้
ตาจะแบบกระตือรือร้นมากเลยนะตาจะขับไปขับมาตลอด
ครับ ก็คือตาก็ชอบสนุกชอบ ชอบนี่แหละชอบพูดตลกชอบ
ค่ะ
ชอบม่วนซื่นง่ายๆกันเลย
ค่ะค่ะ
ม่วนซื่นแหละตาก็ชอบพูดชอบคุย
อย่างนี้แหละมีความสุขเนาะตาเนาะค่ะ
ครับ บอกกันไปหัวกันไป
ค่ะ
มันก็ดีแล้ว
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ อัน4 ทุ่ม
ค่ะ
3 ทุ่มครึ่งเขามา
ค่ะ
ถามว่ามีผู้ใดมานอนอยู่นี่บ่มีก็นอนจนแจ้ง
อืม
นอนตื่นมาเอ้าลุกขึ้นมาพระมันบิณฑบาตแล้วว่ะ อาจารย์มาถามว่าเอ้านอนที่พี่บ่เมื่อคืนนี่มานอนนี่ว่ะ ว่าเอาเมื่อหนาวเมื่อล่าง
ค่ะ
ไปหาเอากระตาหาเอากระตาหาเอาอย่างที่มารับบาตรพระ
โอ้ได้บุญมากเลยตา
พอดีมาท่านมาอยู่หัน
ค่ะ นั่นแหละหนูเมื่อเช้าหนูไม่เห็นตาขับรถมาหนูว่าเอ๊ะพระจะมาไหมเนาะหนูก็ยืนมองเอาวันนี้ทำไมไม่เห็นตามา
อืม อืม
<laughs> พอสักพักหนึ่งพระไปถึงนู่นเห็นตาขับรถมาอ้าวตานอนนี่
ออกมา
ตากำลังกินข้าวต้มอยู่เด้อค่ะมื้ออื่นพาเพิ่นสิมาบิณฑบาตบ่
มาเด้อกินข้าวต้มเด้อ FC เด้อ
ตาแล้ววันพรุ่งนี้พระจะมาบิณฑบาตไหมคะอ๋อว่างั้นหนูจะได้ไม่ต้องไปวัด
มา ข้าวต้มของ พี่
เฟื่องบุญชู
บ่ต้องเอิ้นพี่บ่ต้องเอิ้นอย่างนะเฟื่องบุญชูเนาะเฟื่องบุญชู Channel นะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แซ่บแต่เด้อแซ่บแต่เด้อของเพิ่น
ลูก
<laughs>
ประเภทนี้อีสานใต้นะครับ
เพราะว่าพี่เฟื่องเพิ่นนั่นใส่บาตรทุกวันตาก็สงสัยว่าเป็นใครใช่ไหม
ใช่ ใคร จำชื่อไม่ได้ว่าอยู่ช่องไหนแต่เห็นทุกวันเห็นทุกวัน
ค่ะ
คนก็สวยยิ้มก็สวยด้วยนะครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs> จริงๆนะครับจริงๆนะครับ
<laughs> รักเลย <laughs> รับเลยขอบคุณค่ะที่ชม
ครับ
หนูก็เห็นเล่าตะโดนแล้วหนูก็สงสัยว่าเราเป็นเขมรแนวใด คือบ่คือหมู่
ฮะน่ะ ฮะ อันนู้นยังสงสัยเจ้าเลยข่อยว่า
อืม
ข่อยว่า
เราเป็นเขมรจังใดเราคือบ่คือหมู่เที่ยวถามแต่เรา
นะ เที่ยวถามเลยบัดนี้ก็ฮู้จักก็เลยคุยกัน
ค่ะ
เฮาน่ะมีความสัมพันธ์มีความฮู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกันย้อนเฮามาอยู่อันนี้ล่ะบางกอกหม่องบ้านลุงพลแถวๆนี้ล่ะ
เคยทำบุญร่วมกันแหละเนาะตาเนาะทำไมเราต้องมาเนาะตาเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นบุญเฮาตั้งแต่อดีตชาติพุ่นเด้
ค่ะ
จังได้มาคบกันก็ซั่นบ่ได้มาคบกันเด้อ
อืมใช่ใช่
ฝากตาวันฝากวันไหว้ตายาย
นี่ของฝากตาเช่นเดียวกันโอ้ได้สองต่อเลย
โอ้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ตะวัน
ขอบคุณนะครับ
อันนี้เราแบ่งกันกิน
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนี่ยังไม่ได้ลาเลยลาแล้วเหรอ
มาได้สองต่อเลย
ผมลาแล้ว
โอ้พี่ลาช่วงบ่าย
อืม
3บ่าย 4
คุณ
เอา
โมง
เต่าเพิ่นก็เป็นอีสานใต้เหมือนกันค่ะ
สวดมนต์ให้แล้ว
อีสานใต้บ้านเดียวกันกับหนู
ทำพิธีเพณี
โอ้
ค่ะ
เดียวกัน
วายคือกัน
ค่ะ
ค่ะ
โอ
วาย้วันศาสตร์วันแซนโดนตา
ครับ คนอยู่จังหวัดใด
บุรีรัมย์ค่ะตา
บุรีรัมย์
บ่อัน
เหมือนกันค่ะบุรีรัมย์ค่ะ
เหมือนกันบุรีรัมย์
อำเภอเดียวกัน
ค่ะ อำเภอเดียวกันค่ะ
อำเภอเดียวกัน
แม่
ค่ะ
แม่
อำเภอ
พอเวลาไหว้เสร็จก็นั่นแหละที่จริงช่วงบ่าย 3บ้านเราเนาะเขาจะแห่
ตาขึ้นมาจากกรุงเทพ
อืม
ตา
ค่ะ
จะมายโสมาอำเภอโพนทรายไม่ใช่ตาจะมาร้อยเอ็ดอำเภอโพนทราย
ค่ะ ค่ะ อืม
มันติดกับเขตยโสแล้วตาจะเข้ามา
ค่ะ บุรีรัมย์เหรอคะ
อำเภอ อะไรจังหวัดบุรีรัมย์นะบุรีรัมย์นะ
ค่ะค่ะค่ะ
บุรีรัมย์ตาก็ผ่านเข้ามาตรงนั้น
อืม
ตาเหมารถไปแล้วเขาป้าแตน
แถวพุทธไทยสงฆ์
โอ้
ตาคิดถึงป้าแตนป้าแตนทำจดหมายน้ำตาย้อยมาอีพอมารับแน่มารับแน่ว่าจะมือเปื่อยแล้วล่างอยู่ว่าเยอะ อยู่สมุทรปราการว่าจะให้อยู่แล้ว อยู่ไสอยู่ไสประเทศไทยโอ้ขึ้นฮอดลูกก็บ่ขึ้นฮอดลูกเหมารถลงไป
สมุทรปราการไกลเลยติดทะเลอะติดทะเล
แมน ลงไปเฒ่าแก่บ่ให้มาบ่ให้มาบ่ให้มาก็สิเอาเมื่อเหมารถมันบ่แห้งแล้วลูกข่อย ข่อยขึ้นฮอด
ค่ะ
มัน เปล่าล่างแล้วขึ้นมาสองคน
ค่ะ
แต่ก่อนแต่เพิ่นไปเฮ็ดงานที่กรุงเทพสิ
ญาติกัน ไป
แมนเทื่อที่แรก
ค่ะขอบคุณค่ะคุณเต่า
เทื่อที่สองนี่เหมาไปรับเหมาไปหาหลานขึ้นฮอดหลานโอ้ยไปเห็นลูกเห็นหลานก็น้ำตาตกขึ้นฮอด
สาธุนำเด้อ
ชีวิตลุงพลป้า
เขาโอ้ขึ้น
อืม
แตนก็นั่นเหมือนกันเนาะสู้ชีวิตเหมือนกันเนาะ
ฮอดเขาเด้อ
ค่ะ
ตาเนาะ
สู้ไปสู้ไป
ค่ะ
ลุงพลกับตาชาญนิสัย
คล้ายๆกันเหรอคะตา
คือกันเด้อ
อ๋อ
คือกันนิสัย
ค่ะ
กับป้าแตนผู้หนึ่งกะหันบ่คือ
อืม
บ่คือ
ค่ะ
ตาชาญมันได้